สวัสดีค่ะวันนี้พบฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากสำเพ็งหรือว่าร้าน20นะคะ คลิปนี้รีบๆหน่อยนะคะ ใช่แล้วนี่ก็จะเป็นของที่ซื้อมานะคะ มี2ชิ้นนี้เลย ชิ้นแรกนะคะจะเป็นแบบพวงกุญแจเนาะ มีหัวใจข้างในนะคะ ก็มีเป็นกระดาษนะคะ ให้ใส่กระดาษเข้าไปก็เขียนอะไรแล้วแต่เนาะ เขาก็เขียนว่าฝ้ายเขาเขียนว่าฝ้าย Channel นะคะประมาณนี้เนาะ แกะได้นะคะ จะมีประมาณนี้ ค่ะ ก็จะมีช่องเล็กๆให้ดึงกระดาษมานะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอไม่แกะออกมานะ เพราะว่ารีบๆหน่อยนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ สามารถห้อยกระเป๋าอะไรได้แบบเก๋ๆเลยนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ วันนี้ก็มี อันนี้นะคะก็ซื้อมาจากร้าน20นั่นเองนะคะ ของสองอย่างนี้นะคะ ซื้อมาจากร้าน20นะคะ แต่ว่าสำเพ็งเนี่ยคือสกุชี่มันแบบ มีแต่ของซ้ำ เดี๋ยวไปจะต้องไปหลายๆรอบนะคะ เพื่อดูว่ามีของใหม่เข้ามาหรือยังเนาะ ต่อไปนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นพัดลมนะคะ นี่มีสายห้อยข้อมือแบบเก๋ๆด้วย ค่ะเปิดขวางมาค่ะ เปิดได้นี่ คูลมแบบเย็นสบาย อุ้ยเดี๋ยวอีก เอ้ยเจ็บ ก็เปิดนะคะ เปิดดูฐานได้ว่าแบบ นี่นะคะ ตอนแรกอันนี้ฝ้ายใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อว่าร้อนนะคะ เรียนหนักนะคะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายกระสับกระส่ายนอนไม่หลับเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถเอาพัดลมจิ๋วตัวนี้มาพัดเพื่อ แก้ความร้อนได้นะคะ โอเค อะไรเกิดแบบว่าเนี่ย นี่นะคะ เป็นรูปรองเท้าน่ารักกุ้งกิ้งกรุบกริบน่ารักฟุ้งฟริ้งน่าเกยนะคะ คลิปนี้มาไวไปไวนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามที่ช่องของฝ้ายด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากฝ้ายก็อย่าลืมกดปุ่ม รูประฆังนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อยากให้ฝ้ายทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอไปนอนเปิดพัดลมพัดให้เย็นสบายหน่อยนะคะ ไปแล้ว